โอเคครับเช้านี้ก็มาในส่วนของตัดล้างแอร์ แอร์อายุเยอะๆอย่างเงี้ยระวัง body แตก body ร้าว ส่วนมอเตอร์ตัวเนี้ย มันก็ช่างเดิมก็เหมือนกับว่าจะพยายามจะถอดแล้วถอดไม่ได้ สนิมกิน ส่วนอีกตัวหนึ่งถอดได้นะถอดมอเตอร์มัน ก็ชำแหละออกอย่างนี้เลยกล่องใส่บอร์ดเลยผมก็ชำแหละออกมาเลยเนี่ยแล้วก็ บอร์ดเนี่ยจะใช้ contact cleaner ทำความสะอาดขี้ตะกันขี้อะไรก็ ประมาณนี้เลยแอร์ไม่เคยตัดล้างเลย สภาพประมาณนี้พี่เจ้าของบ้านเขาก็ยืนอยู่แถวนี้แหละ <laughs> โอเคมึงนั่งทำงานก็ได้โอเค ไอ้ส่วนเนี้ยก็ น้ำยาล้างคอย สายไฟไอติแม่งเล่นตัดสาย blower กูไปแล้ว เดี๋ยวค่อยว่ากัน เช้านี้ประมาณเนี้ยชำแหละประมาณนี้ ขี้นกเต็ม ก็ชำแหละทีเนี้ยพัดลมคอยร้อนในกรณีที่ช่างเก่าเขาไม่เคยถอดมาอาจจะระบีเลย ถ้าเราจะไปถอดรับรองเดี๋ยว พัดลมแตกแน่นอน ผมดูสภาพแล้วแกนมอเตอร์พัดลมคอยร้อนสนิมแดกเนี่ยผมไม่ถอดเลย ถอดแล้วงานหยาบเลยอย่าได้เปลี่ยนมอเตอร์เปลี่ยนใบพัดอีกอะ อายุขนาดนี้สำคัญจะมีอะไรไหมนี่แหละอยากรู้ <laughs> อืมจะมีอะไรไหมนอกจากไปหาเชียงกงอะ โอเคอย่าช่วยน้องหรือ กล่องใส่บอร์ดออกก่อนโอเค